ทาวน์โฮมหน้ากว้าง feel บ้านเดี่ยว
ที่นี่ ซิตี้เซนส์ พลัส พระรามสองท่าข้ามค่ะแม่แม่
วันนี้เอมี่จะพามาดูแบบบ้านเรนสไตล์โมเดิร์นที่มีหน้ากว้างถึง แปด เมตรฟังก์ชัน
ฟัง
สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถสำหรับครอบครัวทั้ง
เหมาะ
สาม generation พื้นที่สีเขียวบริเวณบ้านเพิ่มความสดชื่นจะทำไปที่จอดรถอีกหนึ่งคันก็ได้นะคะที่นี่เขาลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านไว้ให้แล้วแต่บริเวณลานจอดรถไปจนถึงลานซักล้างเลย
มี หรือ เพราะ แล้ว
ด้านหน้าเป็นบานประตูกระจกอลูมิเนียมเพิ่มช่องแสงพร้อม
ช่วย
section พิเศษสามารถกันเสียงกันฝุ่นกันแมลงได้จริงเข้ามาก็เจอกับกระเบื้องลายหินอ่อนความรู้สึกโปร่งโล่งเพราะห้องรับแขกกว้างโต๊ะทานอาหารได้
เข้า พร้อม ฟัง
หกถึงแปด ที่นั่งมีช่องแสงจากด้านหลังแถมเพดานยังสูงพิเศษถึง
อี
สองจุดเจ็ด เมตรโครงการยัง
โค
drop ฝ้าซ่อนไฟเพิ่มความหรูหราให้อีกด้วยพื้นที่ทำครัวภายในตัวบ้านเลยยังไม่พอสามารถต่อเติมด้านหลังเป็นครัวหรือซักล้างได้อีกห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุใกล้กับห้องน้ำเป็นกระเบื้องแบบด้านป้องกันการลื่นสุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ดกระจกบานใหญ่และช่องแสงด้วยค่ะที่ใต้บันไดกว้างจะทำเป็นมุมอ่านนิทานเล็กๆ
ด้วย ไอ มี อยู่ พื้น พร้อม พื้น
หรือเก็บของก็ได้
บริเวณ
ชั้นสองมี สาม ห้องนอนคุณพ่อคุณแม่สามารถวางเตียง
ห้อง
หก ฟุตพร้อม
พุท
walk in closet และห้องน้ำในตัวห้องนอนลูกๆก็สามารถวางเตียง
ห้อง
ห้า ฟุตได้ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะทำการบ้านให้น้องๆได้ห้องน้ำใช้แชร์กันค่ะ
มี ห้อง
ส่วนกลางที่นี่แบ่งเป็น สอง โซนคอนเซปต์
ด้วย
OxygenCommunity ให้ผู้อยู่อาศัยได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นโซนแรก
โซน
โอ ทู Club สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่สระผู้ใหญ่และสระเด็ก
มี แยก
มีฟิตเนส อุปกรณ์ครบครันไปถึง
รวม
Co-working Space และ Kids Room ให้เด็กๆมาเล่นเพลินๆที่
โซน
สอง โอ ทู Park ที่ออกกำลังกายในสวนเดินนวดกดจุด
พื้น
สนามเด็กเล่นและสนามบาสเกตบอลการอยู่ติดถนนเลียบวงแหวนฝั่งใต้ใกล้ทางด่วนถึง
โครง ไกล
สอง จุดใกล้เซ็นทรัลพระรามสองใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีเพียง
ไกล แดง
หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรราคาเริ่มต้น
รัก
สามถึงห้า ล้านบาทใจแวะเข้ามาชมโครงการลงทะเบียนหรือโทรเลย
สน
หนึ่งเจ็ดห้าสาม